มาแล้วครับ เอฟ ซี ถามหากันเยอะมากๆนะครับสองคนนี้ซ้ายมือนี่น้อง
บุญครับ
ซ้ายมือ <laughs> หมิวไหนเล่า เอาละครับโตวิ่งแล้วครับตอนนี้ยังไงตัวสุดท้ายยี่ตกเร็วเร็วปั้นเหยื่ออย่าสันอย่าสัน อย่าสัน เร็ว
ไม่ใส่ไม่ได้แล้วครับ
สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บยินดีต้อนรับ เอฟ ซี นะครับเข้าสู่ channel
เด็กตกปลา
โอ้โหมาแล้วครับ เอฟ ซี ถามหากันเยอะมากๆนะครับสองคนนี้ซ้ายมือนี่น้อง
บุญครับ
ซ้ายมือ <laughs> หมิวไหนเล่า <laughs> อ๋อซ้ายซ้ายโต้ใช่ไหม นี่ซ้ายมือสุดนะครับน้องบุญแล้วก็ถัดมาน้อง
โต้
มาแล้วนะครับหายไปไหนมาบอก เอฟ ซี หน่อยเร็ว
เอ่อ
ตอนนี้ยังไม่ได้นอนเลยจะสิบโมงเช้า
ถ้าที่บ้านมีคนติดโควิดครับ
ที่บ้านเราเลยใช่ไหม
แต่แถวบ้านครับแต่ว่าไม่ได้ใกล้ขนาดนั้น
อ๋อ คือก็ไม่ได้ใกล้มากนะครับเพียงแต่ว่าในตำบลเหรอหรือในอำเภอ
ครับ ตำตำบลครับ
ในตำบลนะครับมีผู้ป่วยติดโควิดลุงก็เลยบอกว่าอ่ะงั้นต่างคนต่างอยู่ไปก่อน
ครับ
นะก็โอ้โหต่างคนต่างอยู่จริงๆนะบุญนี่ลดน้ำหนักไปได้ประมาณ
ห้าห้าโลครับ
ห้ากิโลครับไม่ได้มาอยู่ที่นี่น้ำหนักลงไปห้ากิโลโต้ขึ้นหรือลง
ครับ
เฮ้ยน้ำหนักขึ้นเหรอโอ้แสดงว่าหยุดไปนี่กินมากกว่ามาถ่ายคลิปอีกนะตอนที่หยุดไปเนี่ยได้ดูคลิปบ้างหรือเปล่า
ดูทุกคลิปครับคิดถึงอยากมา
เหรอ เหรออาจชอบคลิปไหนมากที่สุดแบบว่าหูอยากจะไปอันนี้จังเลยอะไรเงี้ย
ตกตกชะโด
ชะโดอ๋อบ่อทรายเหรอ
ครับ
โอ้ยหมายนั้นยับไปแล้ว <laughs> เอออ่ะเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวลุงสัญญาว่าจะพาไป
ครับ
อ่ะแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยเปิดเทอมกันหรือยังเด็กๆอ๋อคือเปิดเทอมแล้วแต่ว่าเรียนออนไลน์กัน
เรียนออนไลน์ครับ ครับ ใช่ครับ
นะครับดังนั้นเราก็จะมาถ่ายได้แค่วัน
เสาร์อาทิตย์
เสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดเท่านั้นนะ
ครับ ใช่ครับ
ก็ไม่เป็นไรว่างวันไหนก็มาถ่ายนะครับคือตอนนี้เนี่ยยอดโควิดแถวบ้านของโต้บุญเนี่ยคือลดลงแล้วไอคนที่เป็นเนี่ยเขาก็รักษาหายแล้วด้วย
ครับ ครับแล้ว ใช่ครับ
นะครับก็เลยอ่ะโอเคถึงเวลาแล้วที่จะต้องมาสร้างรอยยิ้มให้ เอฟ ซี นะครับวันนี้ก็เลยเรียกมา พอดีเลยครับวันนี้ลุงสมศักดิ์เนี่ยฝากเงินไว้ให้ประมาณน่าจะเป็นเดือนแล้วแหละนะเขาฝากเงินไว้ให้ สองพัน เขาบอกว่าฝากเอ่อให้เด็กๆทำคอนเทนต์หน่อยเขาฝากคอนเทนต์ไว้ให้เขาบอกว่าให้เด็กๆเนี่ยวัดความสูงของตัวเองใครสูงเท่าไหร่ไหนบุญสูงเท่าไหร่
ร้อยห้าสิบครับ
ร้อยห้าสิบโต้ อ๋อโต้นี่เตี้ยสุดเลยใช่ไหมร้อยสี่สี่นะแดนน่ะ ร้อยหกห้าโอ้โหน่าจะสูงสุดไหมเนี่ยแล้วแดนหมิวอ่ะ ร้อยห้าเจ็ดเราจะสูงอีกไหมหรือเอาแค่นี้พอ <laughs> ขำแห้งๆนะครับคุณลุงสมศักดิ์เนี่ยเขาบอกว่าให้ตกปลายาวให้ได้เท่ากับความสูงตัวเองใครสูงก็ต้องเหนื่อยหน่อยใครเตี้ยก็สบายหน่อยโอเคไหม เอ้าคนสูงก็ได้เปรียบไงเวลาอัดปงอัดปลาด้วย ตามนี้เลยอันนี้เป็นโจทย์ของคุณลุงสมศักดิ์นะครับเขาอยากอ่าจะดูคอนเทนต์ประมาณนี้เขาฝากเงินไว้ให้ถึง สองพัน บาท
โอ้โหย
เอ้ยแต่ที่สำคัญคือพูดถึงน้องว่าวหน่อยน้องว่าวตอนนี้นี่เป็นอะไรไม่รู้นะครับคือเอ่อถ้าคอนเทนต์ที่ถ่ายตอนเช้าๆอย่างเงี้ยอย่างวันเนี้ยเรานัดเก้าโมงครึ่งใช่ไหม
ใช่ครับ
เรารอน้องว่าวสิบโมงกว่าสิบเอ็ดโมงป่านนี้ยังไม่มาครับโทรไปคอไปเพิ่งตื่นไม่ยอมลุกจากที่นอน เนี่ยแหละครับคือนอนดึกติดโทรศัพท์นะครับอาจจะเล่นเกมหรืออะไรอย่างเงี้ย
ตีสองยังตีสองยังออนอยู่เลย
ซึ่งที่ผ่านมานะครับเราพยายามจะ ไปรับน้องว่าววันไหนถ้าไม่กระตุ้นก็จะเป็นแบบเนี้ยดังนั้นลุงบอก เอฟ ซี ไว้เลยนะครับให้ทำใจไว้ก่อน นะครับว่าน้องว่าวตอนนี้เนี่ยความกระตือรือร้นในการถ่ายคลิปเนี่ยน้อยลงมากๆไม่เหมือนสมัยก่อนอาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่งติดโทรศัพท์มือถือสองติดเพื่อนเห็นน้องหมิวบอกว่าวันไหนถ้าไม่มีรถจะไม่มาถ่ายคลิปเอาจริงๆอ่ะบ้านกับบ่อเนี่ย เท่าไหร่ โลกว่า
สองโล
เออนี่แหละอย่างที่บอกนะครับคือ ช่วงหลังๆเนี่ยเขาอาจจะไม่ค่อยอยากจะ ถ่ายคลิปแล้วอะไรเงี้ย ก็ตามนั้นแล้วกัน เอฟ ซี ถ้าเขาอยากถ่ายคลิปเมื่อไหร่ก็กลับมาแต่ถ้ายังเป็นแบบนี้อยู่ก็ต้องให้เขาทบทวนตัวเองนะครับอ่ะวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับสี่คนสี่คนก็สี่คน
ครับ อันหลับ
ใครได้อันดับโลนะครับอันดับที่สี่นะครับรับไปเลยสองร้อยบาทพอ เอออันดับสาม สามร้อยบาทพออันดับสอง ห้าร้อยบาทและอันดับหนึ่ง
โอ้ย
หนึ่งพันบาท อันดับหนึ่งวันนี้ หนึ่งพัน เลยนะ น่าเสียดายแทนน้องว่าวนะทุกคนโหวตว่าตัวเต็งคือโต้นะเดี๋ยวเรามาดูท้ายคลิปว่าจะเป็นโต้จริงหรือเปล่านะโอเคปลาเราเตรียมอุปกรณ์กัน
ครับ โอ้
เตรียมอุปกรณ์เลยปลาอะไรก็ได้นะหมิวถ้าหมิวไม่อยากตกปลาใหญ่ตกปลากระดี่ก็ได้แล้วเอามาต่อๆกันสักสามร้อยตัวอะไรเงี้ย โต้อาจจะเอาแบบสวายสักสองตัวก็จบแล้วมั้งฮะ
ตัวเดียวมาเปิดจบแล้วพี่ตั้ม
เอาวันนี้นะครับเราจะกำหนดขอบเขตนะครับไม่ให้ได้เปรียบเสียเปรียบนะครับทางฝั่งซ้ายนั่นนะครับ มีการเอาผักมาลงทุกวันนะครับเพื่อเป็นการไม่ให้ได้เปรียบเสียเปรียบกันเราจะให้ตีเฉพาะตรงนี้ครับ ซ้ายสุดตีได้แค่ต้นมะพร้าวต้นนี้ครับขวาสุดตีได้แค่ต้นไผ่ครับมีพื้นที่ตีแค่นี้นะฮะ พร้อมยัง พร้อมแล้วตีครับ ความยาวรวมกันครับ เอาใครตีใกล้เนี่ย โตเอาปลาใหญ่ใช่ไหม นี่ทุนโตครับเอาปลาใหญ่
ข้ามโน่น
น้องหมิว อันนั้นใคร
ไม่กล้าตีแรง
แดน แดนลงไปแล้วครับบุญ บุญตีออกขวาสุดครับออกขวาสุดใครตีนอกขอบเขตเก็บสายขึ้นมาใหม่นะ ไม้แรกนี่ยังถือว่าดีอยู่ นี่ครับน้องบุญน้องบุญ น้องบุญน้ำหนักลงไปห้ากิโลกรัมครับ น้องหมิวน้องหมิวนี่ขึ้นหรือลง กำลังดีนี่กำลังดี ไม่มีใครบอกครับเขาบอกเอง เอาละครับเริ่มมีปลาเล็กๆแล้วฮะเข้ามาวันนี้เด็กๆบอกว่าใช้เบอร์สิบครับเอาทั้งปลา นิลทั้งปลาใหญ่นะครับ ปลานิลใหญ่ๆมันก็กินเข้านะครับเบ็ดเบอร์สิบจินดามณีนะครับเบากว่าผิวกว่าปลากินดีกว่า เฮ้ยอ้อนี่นี่ได้ไหม วัดดังวืด ได้โยเอาแล้วครับ เอาแล้วครับ
พี่บุญปะ
อ่ายี่สกยี่สกยาวอยู่เฮ้ยเอาบุญได้ปลาใหญ่ได้ตอนไหน เมื่อกี้บุญจะเก็บสายไหมเหรออ๋อแต่ติดพอดี ระวังกังหันระวังกังหัน ระวังกังหันครับเอาแล้วครับนี่เรื่องตกปลาคนนี้นี่มาแรงแน่นอนเอาเข้าแล้วเข้าแล้วกังหันไปแล้วไปแล้วยังไงมุดมุดเก็บสายมามุดเก็บสายเดินเก็บสายโดนระวังมุดเก็บสายไปให้ปลาอยู่ข้างหน้าเสมอเร็ววิ่ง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  เอาเอาแล้วครับปลาตัวแรกลงแดนสามสิบสองครับงัดลงมางัดลงมาเรียบร้อยอยู่ไหมขานั่นไงให้ปลาอยู่ข้างหน้าสิเรียบร้อยครับ เอาละครับตอนนี้น้องแดนนะครับสามสิบสองมีสกอร์แล้วครับ น้องแดนต้องหาให้ได้หนึ่งร้อยหกสิบห้านะครับตอนนี้มาสามสิบสองเท่ากับว่าน้องแดนเหลืออีกแค่สามร้อยสามสิบได้นะ ตัวเต็งตัวเต็งหรือตัวเตี้ยไม่รู้เอากินเลยโต้ อือหือนี่ไปสบประมาทเขาไม่ได้ครับกินเลยอยู่ป่ะ นี่ยี่โศกครับยี่โศก ยี่โศกสักยี่สิบเนี่ยแจ๋วเลย เออ เอยี่สกนี่ถ้าเด็กๆได้นะครับเดี๋ยวให้ปล่อยลงคลองให้หมดเลยนะครับปลายี่สกนี่สามารถปล่อยลงคลองได้หมิวไม่ต้องรีบร้อนนะอย่างน้อยๆก็มีสองร้อยแน่นอนนะ ดึงไม่ลงไง เอ้ยหูวัดโอ้ยคันงอด้วย คันงอด้วยสองคนเลยเหรอ อ๋อ
มันตายตรงนั้นเลยปะล่ะ
เอาละครับ ตอนนี้อาการหนักคือบุญนะครับบุญทำขาดไปถ้าประกอบช้านี่อาจจะโดนเพื่อนแซงไปหมดนะฮะ โอ้ยแดนยี่สกเอายี่สกมาเลยแต่หมิวเป็นยี่สกจิ๋ว <laughs> อ่าหมิวเป็นยี่สกจิ๋วครับแดนยี่สกตัวที่สองแล้วนะ สะสมไปเรื่อยๆนะครับตัวนี้ต้องมีสามสิบปลายๆแล้วมั้งน้องแดนเนี่ย โอ้โหสี่สิบครับ ยี่สกสี่สิบครับน้องแดนตอนนี้สกอร์รวมเจ็ดสิบสองเซนครับ เหน็บขนมปังนิดนึงนะครับ ปลายี่สกชอบ แล้วก็ปั้นลำที่เราผสมไฮเกรดเรียกปลาครับตอนนี้ปลาเริ่มเข้าดีแล้วครับ ได้กลิ่นที่เขากินคุ้นเคย เฮ้ยไปแล้วโต้
ลมยาวเลย
อือหืออยู่ไหมโตโต้โอ้ยจมมีไซส์สวยไหมเนี่ย อืมได้ยี่สกมันยาวถ้าได้ปลานินนี่สั้นจุดๆไม่ยาวๆนั้นเลย ไปตัวที่สอง
อ่าสามสิบแปด
โอ้โหสามสิบแปดครับโตโต้นี่ ไซส์แบบสามสิบปลายๆทั้งนั้นครับตัวที่สอง เอาละครับเดินแล้วครับเดินแล้วครับเดินแล้วครับยังโอ้โหยังนิ่งอยู่ติดไหมอ่าเออ เอาละครับตัวที่สอง ปลานินเหรอ หมิวบอกทำไมมันเบาแท้ เฮ้ยนี่หมิวได้ปลานินไซส์สวยเลยยกโชว์ดินี่ โตตัวที่สามครับโอ้โหวันนี้ปลาใหญ่โตยังไม่มานะครับแต่ปลาเล็กโตไม่แพ้ใครเหมือนกันครับ หนึ่งพันเลยนะโต
สามสอง
โตได้ปลานินสามสองครับตอนนี้โตรวมเท่าไหร่กรรมการ
หนึ่งร้อยหกค่ะ
โตได้หนึ่งร้อยหกแล้วครับตอนนี้โตต้องทำให้ถึงเท่าไหร่
หนึ่งร้อยสี่สิบสี่
นี่โตต้องทำให้ถึงหนึ่งร้อยสี่สิบสี่นะครับตอนนี้น้องโตโต้หนึ่งศูนย์หกนะครับอีกตัวหนึ่งมีลุ้นเลยนะโต้ เออหายี่สกให้ได้โต้ แดนได้ป่ะไม่ได้ครับแดนยังไม่ได้เพิ่มนะฮะเอาหมิวหมิววัด เอาละครับโต้วิ่งแล้วครับตอนนี้ยังไงตัวสุดท้ายยี่สกเร็วเร็วปั้นเหยื่ออย่าสันอย่าสัน อย่าสัน สิว
ไม่ใส่ไม่ได้แล้วครับ
โอ้เร็ว
ไปแล้ว เอา
น้องแดนนี่ก็ตั้งใจอยู่ครับน้องแดนนี่ตั้งใจอยู่ครับ
ไม่พูดลบนะ
น้องหมิวยังไง เมื่อกี้วัดหลุดไปนะติดแล้วด้วยนะ เฮ้ยมีปลาขึ้นข้างทุ่นหมิวพอดี ขึ้นมาแล้วลงไปกินครับมับไหมมับไหมเอาแล้วครับเดินแล้ววัดอยู่ด้วยครับ ปลาอะไร
อย่าเพิ่งตี
เอาแล้วครับโตโต้เร็วเร็วเร็วอีกตัวเดียวเท่านั้นยี่สกโต้ขาดอีกกี่เซนติเมตรครับสรุปให้หน่อย
เอ้าตี
อ้าวโลกจัดครับ
ลองตีกลับ
ลืมเปิดหน้าลอก <laughs> ตีได้ฮะ
ลองตีกลับพี่จัง
โต้หาสามสิบแปดเซนได้ปั๊บจบเลย เอาแล้วโต้บอกไม่ต้องตีไกลครับยี่สกอยู่ตรงกลางครับ ได้ไหมโต้
ได้ครับ
เอาแล้วลุ้นสามสิบแปดเซนครับตัวนี้
มาจับ
ลุ้นสามสิบแปดเซนครับ
ปันนี้นี่แก้วอ่ะ
ถ้าปลานินน่าจะไม่ถึงนะครับปลานินที่ได้มานี่สามสิบต้นๆครับหมิวหมิวยังไงหมิวรีบแล้วเร็ว ปลานินครับโต้หายตัวหนึ่งจบเลยอุ้ยยาวเหมือนกันมีลุ้น
ไม่เป็นไร
อ๋อสามสิบสาม
สาม
สามสิบสามโต้หาอีก
สามเซน
ห้าเซนเท่านั้น
เออฮะ
โต้หาอีกห้าเซนเท่านั้นครับ
นั่นนี่มันเข้าโค้งอ่ะป่ะเนี่ย
ว้าวอะไร มิวเหลืออีกแปดสิบเก้าเลย <laughs> มาเยอะจังท้อเลยอะเขาบอก
แล้วพี่แดนนะ
ตัวเนี้ยที่หนึ่งไม่หวังเลยพี่ตั้ม
พี่แดนนะ
เพราะผมยังไม่ได้เลย
ป๊าบนี่เอาตรงกลางพอครับไม่ต้องตีไกล
ไปแล้วจ้า
เอาแล้วโตโต้โตโต้กินแล้วครับโตโต้กินแล้วครับถ้าเอาปลาตัวนี้ขึ้นมาได้โตโต้ได้ที่หนึ่งแน่นอนครับ ได้ที่หนึ่งแน่นอนครับ โตโต้ความรู้สึกตอนนี้เป็นไงครับ หนึ่งพัน บาท
ดีใจครับ
ดีใจครับ มาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไซส์สวยด้วยขาวๆมาเลยเนี่ย
ยีโซ
โอ้โห สุดยอดครับ ได้ไหมเอาหมิวหมิวจั่วขึ้นมาเหมือนกัน ได้ไหมโตโต้เรียบร้อยน้องโตโต้ครับอันดับหนึ่งแน่นอนครับรับ หนึ่งพัน บาทไปแล้วมาลุ้นอันดับสองกันต่อครับอันดับสองน้องหมิวติดไม้หน่อย เอ้ปลานินก็ไซส์สวยทั้งนั้นนะครับ น้องหมิวเหลืออีกแค่ ยี่สิบสองเท่านั้นหมิวปลานินก็ได้แล้วอย่างเงี้ย
มือสั่นหมดแล้ว
นู่นครับทุนแดนไปแล้วเก็บสายตึง เออปลานิน ตอนนี้น้องแดนกับน้องหมิวครับ ชิงอันดับสองกัน เอาละครับปลาขึ้นข้างทุ่นหมิวเลยครับ ถ้ามันกินแล้วหมิววัดติดปั๊บเรียบร้อยครับห้าร้อยบาทมีขยับครับทุ่นขยับตอกตอกแล้วอืมอยู่ไหม
โย
เอ้ยถ้าขึ้นมาได้ครับขึ้นมาได้ครับรับห้าร้อยแน่นอนครับยี่สิบสองเซนยังไงก็ต้องถึงแน่นอนครับ
อะไรปลานิล
ปลาฝูงนี้
ปลานิลเล็กหรือเปล่า
เฮ้ย ปลานิลที่ได้มายังไม่มีใครได้ต่ำกว่ายี่สิบสองนะ ปากหวอมาเลยครับตัวนี้ถ้าขึ้นมาได้เรียบร้อยแน่นอนครับ
เย้
ได้ไหมยัง เรียบร้อย โอ้โหอันดับสองครับอันดับสอง เอาละครับตอนนี้น้องบุญได้ตัวที่สองขึ้นมาครับส่วนน้องแดนตอนนี้เหลืออีกแค่สามสิบเอ็ดเซน ถ้าได้สามสิบเอ็ดเซนขึ้นมาปั๊บจบเลยครับแดนได้อันดับสาม
สิบ
ไปแล้ว
ยอมเลย
ไปที่จบ อ่าเรียบร้อย เรียบร้อย ปูใหญ่ด้วย
เรียบร้อยจบเกมน้องแดนได้อันดับสามนะครับคว้าเงินรางวัลไปสามร้อยบาทนะครับแล้วก็น้องบุญอันดับสี่นะครับเงินรางวัลสองร้อยบาทจากคุณลุงสมศักดิ์ครับ เดี๋ยวมาดูครับสกอร์วันนี้นะครับน้องโตโต้อันดับหนึ่งเลยนะครับเอ่อโตโต้ต้องหาหนึ่งร้อยสี่สิบสี่เซนนะครับโตโต้จัดไปหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าและที่สำคัญขึ้นมาก่อนใครเลยครับโอ้โหสมแล้วครับที่เป็นตัวเตี้ยเอ้ยตัวเต็งเอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
อันดับสองครับอันดับสองน้องหมิวครับโอ้โห นี่ถึงแม้ว่าตัวเขาจะสูงเป็นอันดับสองนะครับแต่ว่าการหาปลาเขาก็อันดับสองเช่นกัน นะครับสุดท้าย อันดับสามนะครับน้องแดนแล้วก็อันดับสี่นะครับน้องบุญนะครับอ่ะโอเค
น่าเกลียดสุดเลย
อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับคุณลุงสมศักดิ์นะครับ
น่าเกลียดสุดเลย
อ่าสนับสนุนพวกเรามาอีกแล้วอ่ะอันนี้เงินรางวัลนะครับเอาไปแบ่งกันไป
ขอบคุณครับ
น้องโตโต้ครับมีอะไรจะบอกกับคุณลุงสมศักดิ์ไหม
ขอบคุณคุณลุงสมศักดิ์มากๆครับ
อ่า อ่าฮะ
ที่ส่งตังมาให้พวกผม
เออ
ทำคอนเทนต์
อ่า
หลายรอบแล้วครับ
อ่าฮะ
ทำครับ
<laughs> โอเคครับคลิปนี้ไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับนี่โอ้ยโตโต้มาวันแรกก็หนึ่งพันเลยเอาไปทำอะไรดี
ให้แม่ครับ
ให้แม่ให้แม่เอาไปทำอะไร
ผมให้แม่ซื้อโทรศัพท์ให้ใหม่
อ๋อ
แม่ซื้อโทรศัพท์ให้ผมแล้วผมก็ต้องเอาตังค์ไปผ่อนให้แม่อีกทีหนึ่ง
โอ้โหเดี๋ยวนี้กู้เงินแม่ละ